สวัสดีครับ วันนี้ AA จะพามาชม รีโว่Z Edition เป็นตอนเดียวนะครับ เป็นของลูกค้าที่รอส่งมอบวันนี้นะครับ AA ได้ทำการติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้ลูกค้า เลือกเป็นที่ 60%รอบคันนะครับ จะขออนุญาตรีวิวนิดนึงนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 584,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นสีขาว จะลดราคาให้ลูกค้าอีก 7,000 บาทนะครับ คันนี้ลูกค้ามีความประสงค์ที่จะเอารถไปติดตั้งตู้เสริมแหนบและใส่ล้อผ่าวิ่งงานเองนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันเลยนะครับ เป็น Z Edition หัวเดียวตอนเดียวเป็นรถทำกินนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยเดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับ วันนี้ก่อนส่งมอบขออนุญาตรีวิวนิดนึงครับเผื่อมีลูกค้า สนใจนะครับ ภายในนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ พวงมาลัยนะครับ แล้วก็จะมี หน้าจอตรงนี้ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ สามารถเล่น FM AM แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay ขึ้นที่หน้าจอได้ มีช่องเสียบ USB ครับ มีกล่องเก็บของจะเป็นกล่อง cool box นะครับ และเป็น กล่องเก็บของขนาดใหญ่ ตรงซ้ายมือนี้ นะฮะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ ตรงนี้ตำแหน่งแอร์นะครับ นี่เราดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ พอดีว่าลูกค้า กำลังจะมาแล้ว ครับ อย่าลืมนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย และก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ รถคันนี้นะครับ ราคา 584,000 บาท สีขาวลดราคาไป 7,000 นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ รับรถ 15,000 บาท ผ่อนสูงสุดได้ถึง 96 เดือนนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านครับ สวัสดีครับ